ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปสัมภาษณ์พ่อตุน นะคะพ่อตุนแม่ออเพิ่น มื้อนี้เพิ่นจะทำพิธีปลูกบ้านยกเสาเอกเสาโทนะคะงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขสามโตโต๊ดนะคะ เลขรถเพิ่นนะคะรถเพิ่นขับส่งเด็กน้อยนักเรียนนะคะ เพิ่นก็โชคดีไปนะคะ ก็ได้บ่หลาย แต่ว่างวดนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อตุนแล้วฝันดีนะคะ ฝันเมื่อคืนนี่นะคะ ฝันว่าปู่พญานาคนะคะ เป็นพญานาคตัวหนึ่งองค์หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นงู งูใหญ่องค์หนึ่งมาสองสองตัวนะคะ มาสองตัวหรือสององค์นะคะนนทิยาบรูเอาผิดเอาถือนะคะ มาบ้านเพิ่นคล้ายๆว่ารู้ว่าเพิ่นจะยกเสาเอกเสาโท ทำพิธีปลูกบ้านใหม่มื้อนี้นะคะ มาชมเชยเพิ่นก็เลยตีเป็นเลขสองตัวก็เลขสามตัวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียง สัมภาษณ์นะคะ ไปฟัง สัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อตุนเจ้าของบ้านนะคะ ที่ว่าเพิ่นยกเสาเอกเสาโทบ้านใหม่ในงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ ทาย บ้านแม่ออนะคะ แม่ออ เพิ่นปลูกบ้านใหม่เพิ่นยกเสาเอกเสาโทนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็โชคดีกับเลขรถนะคะ ทะเบียนรถรถเพิ่นรถคันนี้นะคะรถรับส่งเด็กน้อยนักเรียนนะคะ เป็นทะเบียนอันใดไปชมน้ำกันนะคะนะคะรถข้ามรถคุ้นนะคะ แปดหนึ่งหกเก้านะคะนะคะแปดหนึ่งหกเก้านะคะเพิ่นโชคดีกับเลขรถ แม่ออกกับว่าได้ยู่ได้บ่หลายนะคะ มือนี่เพิ่นจะยกเสาเอกเสาโทนะคะ จะทำปลูกบ้านใหม่นะคะ เพิ่นว่าจะรุ่นทับเลขบ้านนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะพาไปชมน้ำกันนะคะเพิ่นเฮ็ดแบบใดเลขบ้านตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะเพิ่นยกเสาเอกเสาเอกจะมีสองเสานะคะ นะคะเสานี่เสานี่ นะคะ
อ๋ออุดมสมบูรณ์ครับหมดเลย
นะคะ เพิ่นยกเสาแล้วเพิ่นก็สิหาข้าวกินแม่นบ่พ่อใหญ่ รถเพิ่นก็คูนคูนเนาะถือสามโต
บ้านนี้ เหรอ
ถือเลขสามโตเลขรถเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็สิบ่รุ่นเลขบ้านนี่บ่พ่อใหญ่
ก็แล้วแต่เพราะว่าดวงของเขาดอก
ดวงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ว่าดวง
ปีที่แล้วไม่ออกก็ถือหมดปีได้ปีหกห้า นั่น ยังมาถือใส่ปีใหม่อีกเลขรถเนาะ เลขรถสามโต นะคะแม่ออเพิ่นก็ว่าให้ทายถ้ำแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาคุยนำนะคะเพิ่นหาเขา
งวดนี้ พ่อใหญ่บ่เล่นแน่ งวดนี้พ่อใหญ่บ่เล่น
ให้คน
งวดก้อนพ่อใหญ่ได้เลขหน้าสามตัว
ชาวบ้านกิน เออได้เลขหน้างวดที่ผ่านมาบ่ได้น้ำเพิ่นเลยแม่นบ่คะเลขรถเพิ่น
สองใบ โอ้ดีแล้วดีแล้วนี่
อ่า แถวบ้านแถวบ้านนนทิยาจะเป็นแบบนี้นะคะคนยกเสาเอกเสาโทก็จะมีชาวบ้านมาซอยกันนะคะ ซอยกันยกแล้วก็หาข้าวกินตามประเพณีนะพ่อเนาะ
นั่งอยู่บ้านไหน
อ๋อ ถ้าพันเฮ็ดสิค่ะขึ้นบ้านใหม่มันจะมีหมอ
มีผู้เดียวนี่ล่ะ
พ่อใหญ่บ่ค่ะพาเฮ็ดอืม
ยกกันผู้เดียวนี่ล่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อดีมันบ่พ่อใหญ่
เมื่อดี
เลือกหลายบันไดก็ค่ะงวดว่าหันเลขรถ
เอามันบ่ใครผิดหวังหรอกโอ้ย กับพ่อได้อยู่ดอก
อันงวดนี้สิ
เอาผ้ายุ่นมา
สัมภาษณ์อยู่ค่ะงวดนี้สิจัดเลขบ้านบ่ค่ะ
วันนี้ ตาจุนบอกบอกว่าเนี่ยได้บอกบ่เจ็ดสองกะคือเจ็ดเจ็ด
บ่เจ็ดอ๋อสองอย่างเลขบ้านนี่เจ็ดสองหมู่สามมันบ่ค่ะ
มันสิมีมันมันสั่น เจ็ดสองหมู่สามสามเจ็ดสองขึ้นเลย
สามเจ็ดสองกับกับเจ็ดสองมันบ่ค่ะ
แม่นว่าง กับ อืมอันเจ็ดเจ็ดอาจจะล่องไว้ก็ได้ เอ้ยมันมาหาไงตุนเนาะ
บ่มาบ่ได้มา
มื่น งวดที่แล้ว หนึ่งสี่ทำหาลอตเตอรี่มีบ่มือแรกเลย เขาว่ามีคนออกมาแล้วอันนั้นหนึ่งสี่มันก็ออกทางหนึ่งสี่เห็นบ่
จ้า
งวดผ่านมาบางหัน ก็บอกแล้วว่า โหคือเรา
อ๋อ อันเลขรถงวดที่ผ่านมานี่ฝันเกี่ยวเพิ่นบอกคือได้สามโตค่ะ
อันนี้ ว่าฝันเกี่ยวกับว่าแม่นแต่ว่าเป็นนี่ที่ว่า เป็นหอยเมฆ
ค่ะค่ะ
ผู้ขายลอตเตอรี่ได้ว่าไงพ่อเจ้าบ่ซื้อไว้ติแล้วก็สิ้นปี เรามักให้โชคนี่ลดล่าสั่นเอา ก็เรียกว่า หาหนึ่งตรงนู้นหนึ่งหกเก้าให้เนี่ยเขาว่าบ่มีเดี๋ยวจะหนึ่งเก้าหกเหรอ
ค่ะ อื
ทองเลยว่าอันหนึ่งเก้าหกบ่เอาจะได้ตรงตรงหนึ่งหกเก้าแต่บ่
ม ค่ะ ป้า
ให้มันสามตัวหน้าตรงนั้นได้มันที่หนึ่งเลย
โอ
เออ้
ย
มันสั่นละ
อ่าวันนี้ก็เลขบ้านนะพ่อเนาะ
เลขบ้าน กับ เลขบ้าน
เลขบ้านคือเจ็ดสองหมู่สาม
เออเจ็ดสองหมู่สาม
แล้วก็ให้ซื้อเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดเท่านี้มันบ่
เออเจ็ดเจ็ดนี่กันนะเด้อ
ค่ะค่ะขอบคุณพ่อหลายๆนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ยัง
ให้ เอฟ ซี โชคดีก็พ่อนะคะ
เออ
เดี๋ยวสิเขียนใส่สมุดให้นะคะ
ตัวหนึ่ง
งูมาคู่หนึ่ง
แม่น
อ๋อพ่อได้ว่าเป็นเจ็ดเจ็ด
ตัวหนึ่งเป็นงูธรรมดาตัวหนึ่งเป็นพญานาค
เอาคือฟันดีแท้
ก็จังว่าก็เป็นพอดีกับยกบ้าน
บ่แม่นเพิ่นสิมาส้มเชยว่ายกบ้าน
ก็จังว่าหรอกคิดว่าอยู่
อืม
มีแผงมีหยังหัวหอนพร้อมในตัวหนึ่ง
อื
มักไงเลยสิทำสิตัวสองคู่หนึ่งมาคู่หนึ่ง
ม อ๋อเพิ่นมาส้มเชย
อืม
พอเลยว่าเจ็ดเจ็ด
อืมก็เลยตีเอา
แต่ว่าเลขบ้านนี่เจ็ดสอง
อ่า นนทิยาคิดว่าตีตัวใดก็ลุงเอาแต่ว่า ก็เลยว่าแนะนำเป็นงูเป็นพญานาคก็สั่งแต่ว่าเลยตีเป็นเจ็ดเจ็ดซื้อ
ค่ะค่ะ
เออ
อ้าวพ่อไปกินข้าวแล้วค่ะนนทิยาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อสิเสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวสิสรุปตัวเลขให้นะคะ
อ่า ของสันเด้อ คุยกัน เอามากินของน้ำพอ
บ่ค่ะกินมาแล้วค่ะ
อ่า มาสองตัวเลยไหม
มาสองตัวเลย
มาเกี่ยวข้อย่ายยังงูที่ว่าย่ายนี่อยู่คนบ้านหน่อยศิลา
อืม
ตัวบอกใหญ่เลย
ค่ะ
จนเราได้เกี่ยวข้อคืองูเหลือมเนี่ย ตัวใหญ่ไร
ก็สิตีตีได้สองอย่างคือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสอง
คือมาสั่น ตีสองอย่าง เจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดเออมาสองตัว
ค่ะ อืม
เด้อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะนนทิยาจิตสรุปเลขพ่อตุนนะคะพ่อตุน พ่อตุนแม่ออเนี่ยนะคะ เพิ่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือสามโตโตดนะคะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าพญานาคกับงูมาสองโตนะคะพญานาคตัวหนึ่งงูมาตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ขึ้น เพิ่นก็ยกเสาเอกเสาโทมื้อนี้นะคะ บ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่เจ็ดสองหมู่สามนะคะ พอเพิ่นเลยว่าเพิ่นตีถ้าเลขสามโตเพิ่นจะตีสามเจ็ดสองนะคะ งูตัวหนึ่งพญานาคตัวหนึ่งเพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะ แต่ว่าเพิ่นเน้นนะคะ เน้นเจ็ดสอง นะคะพอตุ้นเพิ่นบอกว่าตัวเน้นจริงๆคือเจ็ดสองนะคะ ตัวร่องคือเจ็ดเจ็ดนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ฝันเมื่อคืนนะคะคล้ายๆว่า เป็นองค์ปู่พญานาคนะคะ มาชมเชยเพราะว่าเพิ่นยก เสาเอกเสาโทนะคะ จะทำพิธีปลูกบ้านใหม่นะคะ เป็นมือดีนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถูกสามตัวโต๊ดได้บ่หลายนะคะงวดนี้เพิ่นก็ฝันต่องวดคือนะคะ พอแล้วบอกว่าเลขสามตัวจัดก็คือสามเจ็ดสองนะคะ เลขบ้านก็คือเจ็ดสองหมู่สามนะคะ ก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอยุติเลข พ่อตุ่น ฝันต่องวดนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ